จากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้หนูได้พบว่างาน Green jobs จะเป็นงานเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดผลกระทบต่อโลก และยังส่งเสริมความยั่งยืน งานในกลุ่มอาชีพ Green jobs ก็มีหลากหลายมากมาย เช่น วิศวะพลังงาน นักจัดการน้ำ นักเกษตรอินทรีย์ เป็นต้น
วันนี้หาปลาได้กี่ตัว
ไม่ได้สักตัวเลย
อยู่ตรงนี้ได้กลิ่นเหม็นแปลกแปลก
ได้กลิ่นเหมือนกัน
วันนี้ได้ข่าวก้าวไม่สบายไปเยี่ยมก้าวกันเถอะ ก้าวเป็นอะไรเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ไปดูกันเถอะ ก้าวเป็นยังไงบ้าง
หมอบอกแพ้สารเคมี หลังจากที่ไปตกปลาเมื่อวาน
อาการเธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันมีผื่นคัน หายใจไม่ออก แถมยังมีอาการอาเจียน
ก็ว่าอยู่เมื่อวานได้กลิ่นแปลกๆ งั้นช่วงนี้งดไปหาปลาก่อนนะ วันนี้เธอพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวพวกฉันไปรดน้ำใส่ปุ๋ยผักที่โรงเรียน
คุณครูบอกว่าแปลงผักที่โรงเรียนของเราปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี เน้นการจัดการดินด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก และการปลูกพืชหมุนเวียนวิธีนี้จะทำให้เราได้ผักปลอดสารพิษและปลอดภัยต่อผู้บริโภค และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากเหตุการณ์ที่เพื่อนไม่สบาย เป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ทุ่งนาของเราเป็นทุ่งนาที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะ ในทุกวันนี้คนใช้พลาสติกกันเยอะและพลาสติกย่อยยาก ถ้าอยู่ในแม่น้ำลำคลองจะเกิดการอุดตันทำให้น้ำไม่ระบาย น้ำท่วมเกิดการเน่าเหม็นก่อให้เกิดเชื้อโรค สินค้าที่ออกแบบและผลิตจะคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและลดขยะ เช่น พวกบรรจุภัณฑ์และภาชนะกล่องข้าวฟางข้าว แก้วน้ำฟางข้าว และห่ออาหารใช้ซ้ำได้ถุงผ้า เป็นต้น โตขึ้นหนูจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชผักไม่ใช้สารเคมีเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพผู้คน ทำให้สุขภาพอายุยั่งยืน
ผมจะทำให้น้ำของเราเป็นแหล่งน้ำที่สะอาด เน้นการแก้ไขปัญหาทั้งการขาดแคลนน้ำ การจัดการน้ำท่วม และการอนุรักษ์แหล่งน้ำครับ
Green jobs งานที่โลกต้องการ